1 กุมภานะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8คือเก่าแหละครับพอมีเปลี่ยนเลยวันนี้กับฝันแล้วฝันก็ได้ยินกันเหมือนแล้วเนาะฝันน่ะ แต่ว่าเห็นเลขธูปหรือเห็นกันเหมือนแล้วท้องตาม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะคะ ตอนนี้นะคะอาจารย์น๊อตตี้ก็ลงมาที่ตำหนักแล้วนะคะ ตอนนี้ผู้คนนะก็มารอนะคะเพื่อที่จะพบกับอาจารย์น๊อตตี้นะคะเดี๋ยวเรามารอฟังนะคะ ว่าวันนี้อาจารย์น๊อตตี้จะย้ำความฝันนะคะ แล้วก็เลขชุดเนาะแล้วก็มีเลขธูปปู่3ตัวตรงๆนะคะ อาจารย์อาจจะใบ้มือให้นะคะ เลขธูปปู่เนาะเดี๋ยวรอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกท่านอย่ากดข้ามแม้แต่นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพลาดนะคะ
หาไผ่
ทุกท่านเนาะ
มาคือพระเอกหมอลำเถอะบัดนี้
หมอลำอีกคนละ
ตอนนี้ยังไม่ผ่านด่านอีกต่ออยู่นะครับ
นะครับ นี่ว่าการที่ลากกลับบ้านบัดนี้
20 นาทีแล้วนะครับ ตั้งแต่เดินเข้ามาตรงทางเข้าตำหนักครับ
นะครับขอบคุณนะครับเด้อ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่แล้วอาจารย์จมมาแล้วข้าวเหนียวบกม่วงมา เนี่ยเรามาถ่ายดูคืออย่างนี้เนี่ยเรามาถ่ายให้ดู สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับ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  กล้อง
เข้ามาได้แล้วนะครับผู้ชม
ผู้ใดเล่นเฟซดูเขาไปแชร์ให้เลยเด้อ
20 นาทีกว่าๆ
ขออนุญาตเขาไปแชร์เฟซตัวนะครับเด้อ อันนี้กับตันผมโดนเลยนี่สดๆเลย อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ อันพี่น้องเลยเย็บก็การถือตัวกับเป็นซิวอยู่ดังนี่แหละเมื่อนี้ ขออนุโมทนาบุญกับคุณพินหานนาดงนะครับร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟเด้อสาธุเอาเด้อครับเด้อ เป็นซิวว่าเป็นผู้เบาครับบัดนี้ซิวขึ้นดังนะครับ ร่างนาก็ว่าได้มือคืนนี่มันเจ็บนะครับใครอยู่ท่ายาแล้วมันก็ใครแน่นะครับน้องผู้ใดอยู่ร้อยเอ็ดนะครับมือนี้กากาซาร้อยเอ็ดเด้ออาจารย์สิไปเด้อนะครับเนาะได้ย่างดีกว่าผู้บาทเนี่ย นะครับเนาะอ่ะนะครับไอที่ทางร้อยเอ็ดถ่าผู้ใดถ่าโดนแน่วันนี้ยกมือแน่
จะไป 101
โอ้ เดี๋ยวนี่แหละเขาว่า มาได้ตี 3
ตั้งแต่ตี 3
โอ้
สวรรค์
นี่แหละความหวังของคนนะครับเนาะโดนมาได้กระทาแต่ทาหัวกินเขายังว่าทาโดนมานี่เลยนี่ นะครับเบื้องไล่สดระวังลูกเต้าเห็นนะ แม่กูไปอีกแล้วมือนี่ อาจารย์นอดแน่นไหนนี่แม่กูไปอีกแล้วนะครับ เอาถามอีกเอาเดี๋ยว ไปมาตัว เดี๋ยวนะครับอ่ะ ผมเก็บบรรยากาศก่อนมือสั่น อ่ะสวัสดีนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 29 มกราคมผู้ใดถึงเลขแน่อยู่ดียกมือนะ
ครบ 9มื้อแล้วครับ
นะครับ ล่างเก็บภาพก่อน
ถูกเยอะมากครับ
โอ้ นะครับเราคนหลายครับ
มีแต่คนถูกนะครับ เต็ม
ถ้างวดนี้เรียกเขาอีกที่ใส่ให้ร้อยมือบุญละพี่น้องโบแดงเลยนะครับเนาะ ใส่เมื่อเงี้ยนบ่อมเมียปลากะเอาอาจารย์ไปอยู่น้ำเด้อนะครับ หลายคนถามว่าอายุเท่าไหร่นะครับ ปีนี้30นะครับเด้อ30แล้วนะครับ ตามคำทำนายนะครับ เมื่อปี 60 หรือว่า 63 ผมก็ได้ออกรายการตามรอยนาคา EP 13 ใน YouTube เราเข้าไปดูประวัติได้นะครับว่าผมเป็นไผมาได้ไหนผมเคยบอกในรายการตอนนั้นเขามาทายปี 63 ผมบอกว่าเมื่ออายุ 30 ผมจะดังและมีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับ เดือนกรกฎาคมปี 65 ผมก็เลยอายุ 30 นะครับ เลขผมเขาตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเงาจนมาหอดมือนี่นะครับเนาะเราหลุดอยู่งวดเดียวก็คือ0 ล้านเปอร์เซ็นต์1 พฤศจิกานอกนั้นเขาเหมือนกับสำหรับเด็กวิ่งนะครับตัวจอนี่ประมาณ8งวดแต่ตัววิ่งเนี่ยเขาอยู่14งวดเข้าไป13งวดนะครับเนาะคนก็เลยยากหลายคนถามว่างวดนี้มันมีปัญหาเดียวเลย เขาว่าขายพี่น้อง เมื่อคืนผมซื้อแล้ว ผมจะว่าตรงๆ มันได้เครื่องหนึ่งผมรู้สึกมันคือได้หน่อยๆพวกมานี่นะปกติซื้อ1,000มันได้90,000มาล่ะ มันได้45,000มานี่ก็ซื้อคือเขาจำใจเอานะครับ แต่วิ่งยังใจเครื่องเอาปกติวิ่งเนี่ยจะได้เต็มเนี่ยปกติเขาจะจ่ายบนนี่3 บาทเป็นว่าเขาเรือ2 บาท มันก็สามารถวิ่งบนล่างเลยบัดนี้มันบ่ได้กำไรถ้าออกบนนี่เสมอทุนนะครับ บัดนี้มันกะ เอามีไผซื้อบ่ได้แน่อยู่นี่ ซื้อบ่ได้ก็มาคือเก่าสิ นะครับเขาซื้อลอตเตอรี่เอาเพราะว่างวดนี้มันดังกับมีลูกศิษย์อยู่เพชรบุรีถึงรางวัลที่1นะครับเนาะ6 ล้านบาท นะครับเพิ่นออกข่าวเพิ่นก็บอกซื้ออาจารย์อยู่ดีใจเยิ่มๆนะครับ หลายคนถามมาในถ้ำคือไผ ในถ้ำคืออาจารย์คนเก่านะครับเด้อพ่อผมนะแล้วเสียชีวิตแล้วตอนอายุ43 ปีนะครับผมขึ้นเป็นอาจารย์ตั้งแต่ม.1 นะครับเนาะ ขึ้นเป็นอาจารย์ตั้งแต่ม.1 หมดแล้วแต่ว่าตอนม.1 นี่ก็บ่ทันได้เป็นเต็มโตแล้วครับมันอยู่หน้ารถแห่ครับหน้าห้างหมดเด้อสมัยนั้นนะครับ มาเศร้าเรามาออกเราให้ผู้นี่ตอนอายุ20ปีนี้ก็10 ปีแล้วที่ออกเรานะครับเนาะ เป็นเวลา10 ปีสร้างที่นี่เป็นเวลาประมาณ7 ปีนะครับในการก่อสร้างเจ้าภาพผมลูกแม่ยิ่งอ่ะก็ ที่น้อยแล้วก็ตายแล้ว46 ปีแล้วก็เสียแล้ว ที่เรามาบอกงวดที่5ที่4น่ะเห็นปะที่ผมฝันมาเนี่ยเรามายกมือสิมี4แน่นอนนะครับเนาะ แล้วก็ งวดนี้นะครับก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับ เลขเนี่ยมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะเขาก็โปรดใช้วิจารณญาณไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับเนาะอาจารย์บ่ได้ว่าเฮ้ยมาแน่นอนขายบ้านซื้อจังสินะครับเนาะเขาก็ต้องใส่สตินิดนึงว่ามันมีคนมาด่าเขาหลายทำไมมึงรู้มึงไม่ซื้อเองนะครับคันหู้ผมก็จะซื้อเองคือกันแหละถ้าซื้อเองยังมาถืออยู่ทั้งเดือนะครับ การเป็นเพียงแนวทางนะครับเขาก็เป็นการ เดาการให้กันเล่นๆซื้อแต่ว่ากับ14งวดกับเขาไป13หนึ่งนะครับเนาะงวดที่97เอาไปถือ97แน่อยู่นี่ แม่คนมาถือเครื่องนึงพี่น้อง อ่ะเมื่อกี้อาจจะถ่ายรูปประพันคมนะครับแต่ว่าเป็นอย่างมือนี่ผมอยู่จนจบแน่นอนยืนให้ถ่ายทุกคนเดี๋ยวเขาจะมาตั้งแถวถ่ายดีๆพอบางทีจักสิหันหาไผเนาะ อาจารย์อาจารย์ <laughs> อยู่มาครับเขาจะมาตั้งแถวได้ดีแล้วก็จะเปิดดวงให้นะครับผู้ลังคนเนี่ย บ้านเมืองเขาถือเลขเจ้าของขั้นถือกับมีนางอยู่นี่นะครับเนาะ อาจารย์นอนไห้มา10 กว่างวดนี่จ้ากูไปยุ่ใสนะแม่ บัตรกูซื้อน้ำหลุยโลดจ้ะ เป็นมือปราบเลยเนี่ยมือปราบสำนักต่างๆบางแม่น้ำนึงกะเฮ้านี่แหละปราบเล่าสนเนาะซื้อน้ำเล่าหลุดโลดนะครับ หลักกิโลกะเฮ้านี่แหละผู้หนึ่งเด้ นะครับเลขก็1 กุมภานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8คือเก่าแหละครับบอมีเปลี่ยนเลข81 87 84 80 81 87 84 80 3ตัวมี817กับ814ส่วนชุดแถมผม874นะครับเนาะเป็นตัวแถมมาก บอกซื้อพี่น้องขนาดตัวแถมผมบัก874มันยังอันเลย ผมขึ้นอันเหมือนทุกอันครับ818มันก็อันเลขหามตองมันก็อัน808 848 878อันหมดเดี๋ยวนี้ นะครับ บ่อันอยู่ตัวหนึ่ง884ที่ผมเบิ่ง884นี่ว่าอันนะครับ แต่ว่า เขาไม่ได้อันหรอกเขาจ่ายเครื่องนะครับเขาจ่ายเครื่องนะลอตเตอรี่กับผมเหมือนเงินเป็น 2-3 หมื่นหลังงวดนี้นะครับ มันกับแพงนิดหน่อยสื่อคือเก่าครับ5 ใบนี่1,000พี่น้อง ปกติ5 ใบ600 700ไม่มาละครับทีนี้1,000นะครับก็ต้องเข้าใจพ่อค้าน้ำเบิ่งเก่ามาแพงนะครับเนาะ อยู่กรุงเทพนี่เขาว่าเลข8บ่มีเลยให้กรุงเทพได้โทรมาซื้อนี่ให้ส่งให้นะครับเนาะเพราะว่าบ่มี กะงวดนี้ก็ฝันแล้วฝันก็ได้ยินกันเหมือนแล้วเนาะฝันน่ะนะครับฝันว่าติดคุกนั่นแหละถือค้างไว้นั่นแหละ ขังนี่เคยได้ยินคำว่าขัง8นี่กูน่าจะขัง8ไว้ให้เฮาแล้วนะครับเนาะขังไว้ให้เฮาได้ยาขังหนี ขัง8ไว้ให้แล้วแล้วก็ผมติดคุก2 คนกับน้องผมมันเป็นไสระบบแบบไทเกิดนะครับแล้วก็มีหมูมาเยี่ยมผู้นึงแล้วก็มีกำไลล็อกอยู่ขาซ้ายล่างนะครับ กำไลเอี่ยมล็อกอยู่ขาซ้ายล่างนี่ผมแปลนี่ผมว่าแปลว่าเลขมันจะลงล่างก่อน แล้วก็ล็อกอยู่ขาซ้ายเลขน่าจะอยู่ตัวหน้าคือหลัก10นะครับอาจจะ81กับ81เลยอาจจะพบเป็น18นะครับแต่ว่าซื้อเลขก็ต้องกลับด้วยพี่น้อง บ่กลับตับแตกเด้ บ่กลับนี่บ่ถือเด้ บอกแต่อันยูทูบเบอร์ผมทายผมยูทูบมือซื้อว่า คือเลขว่ากลับนี่ผู้นึง ดีใจว่าฮักแล้วในคลิปเนี่ยเราดีใจอยู่นะผมได้มือ79ที่แท้เราบ่กลับครับ <laughs> เห็นว่าอยู่น้ำกันยังว่าถือเด้พี่น้อง บางนี่มันเต้นแล้วครับนี่มันถือ10 บาทนึงเนี่ย เอ้ยว่าบ่ได้เลยเนี่ย20 บาท20 บาทพัฒนากันเรื่อยๆบอกให้เกิด10 บาท นะครับเต้นว่ามันถือเป็นล้านผมก็ดีใจเหมือนเห็นลูกน้องผมเต้นมึงซื้อหลายบ่10 บาทได้10 บาท โอ้ยเนาะอยากเตะเนี่ยเหรอ มันถือเกือบทุกงวดนะครับทำให้รูดนี่ผมบอกเลยว่าถือทุกงวดนะถ้ารูดเอานะ รูดนี่เข้าใจอยู่เนาะครับกันว่า8กับ8ไล่เลยนะครับ กะเลขธูปนะผู้ใดว่าท่านเห็นเลขธูปหรือเห็นกันหมดแล้ว เอาขึ้นมาอยู่พื้นบาทเนี่ย อ่ะทองไหมทองไหม อ่ะทองตาม นั่นคือเลขธูปนะครับซึ่งเลขธูปผมบอกกูว่า
893นะครับเลขธูป
เลขจะมีตัวใดให้ขึ้นตัวแรกมันก็ขึ้นมาเลยแบบเนี่ยมันก็ขึ้นมาเลยนะครับเนาะเขาก็ไปตัดเลนเอาแต่ว่ามันมีตัวเดียวที่บ่อันคือตัวนี้เนี่ยมันบ่อันแต่ว่าที่ติดแปดนะอันคือเก่านะครับ กับบอกกูแล้วว่า ผมอ่ะไม่ได้ขอให้ตรงกันในถูกกันตรงกันมันสิบ่มีเลขสื่อเลยนะครับขนาดทะเบียนรถผมเอาเล่นๆเมื่อน่ะ7301ก็อัน <laughs> โอ้ยรอที่ซื้อหยังล่ะบัดนี้เหลือ00เด้อว่าอันเด้อผู้ใดที่ซื้อกันเลยนะครับ
เอา 00
เฮ้00อันอีกบอกว่าไปปุ๊บอันปั๊บอย่าขาย
อย่าขาย
กลางปีนี้รัฐบาลเห็นข่าวออกมาว่า